สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับผมเนาะ ก็วันนี้อยู่ที่ตลาดช่องจอมนะครับ บรรยากาศนะครับวันนี้นะครับล่าสุดนะครับ บรรยากาศที่ตรงที่ชายแดนนะครับไทยกัมพูชานะครับที่ตลาดช่องจอมนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันว่าวันนี้มี ประชาชนนะครับจับจ่ายซื้อของกัน แบบ เยอะเป็นพิเศษนะครับ ก็จะมีร้านเป็นบางร้านค้าที่ปิดไปนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเข้าไปดูในบรรยากาศนะครับว่าได้ยินข่าวว่า ของใช้ของทุกสิ่งทุกอย่างลดล้างสต็อกนะครับแทบจะครึ่งราคาก็ว่ากันได้เลยครับผมนะไปโอเคครับผม นี่ครับก็ แต่ว่าจะเข้าไปแล้วแหละนะครับผมเนาะ พอดีมาแวะซื้อไส้กรอกนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs> เป็นยังไงบ้างผมบรรยากาศไทยกัมพูชา
โอ้วันนี้ขายของ ขายดีขายดีค่ะ
แต่วันนี้คงคึกคืนนะ
ประชาใช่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 คึกคืนมากเลยค่ะในรอบประวัติศาสตร์3 เดือนแล้วค่ะ
3 เดือนแล้วคือยังไงเอ่ยครับผม
มันขายไม่ได้อะขายได้อยู่แต่วันหนึ่งไม่ถึงพันแต่วันนี้ได้หลักพันกว่าแล้ว
ขายไม่ได้ อ๋อ หลักพันขึ้นเลย
ค่ะหลักพัน2,000แล้วค่ะ
ครับผมนะถือว่า
จากที่ว่าเงียบๆน่ะวันหนึ่งไส้กรอกถุงหนึ่ง700อ่ะ
ครับ
ถุงหนึ่งมันจะขายได้700 บาทใช่ไหมคะแต่อันนี้ได้สี่ถุงอ่ะสี่ถุงก็7
อ๋อ
4 28ยังไง
ครับอ๋อ
ก็ได้2,800เงี้ยถ้าหมดนี้ก็ได้2,800ไง
ครับ ถือว่าวันนี้มีคน เข้ามาคึกคืนเนาะ
ก็คน
คนเยอะ
พี่น้องไทยเราอ่ะมาช่วยอุดหนุนของพี่น้องเพื่อนบ้านเราเนาะเพราะว่าเขารู้ว่าจะผลักดันลงกลับไปบ้านไงไปช่วยซื้ออ่ะ
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ แล้วก็ได้ยินข่าวว่า ของลดราคาด้วยนะวันนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะลดเยอะอยู่ค่ะ
ลดเยอะอยู่นะ
ก็ถ้าแม่ค้าคนไหนจะซื้อของไปไว้ขายก็มาซื้อได้นะคะซื้อเพราะว่าถ้าด่านปิดแล้วมันก็จะเป็นไม่มีแล้วนอกจาก
ครับผมได้เลยนะ ไม่มีแล้ว
ค่ะ
แต่นี้ตลาดก็คือยังเปิดปกติอยู่
นอกจาก เปิดปกติถึงพรุ่งนี้ค่ะถึงพรุ่งนี้ค่ะ
ถึงพรุ่งนี้นะโอเคครับผมได้ครับผม
พรุ่งนี้มาได้เลยค่ะเพราะว่าวันจันทร์ด่านเปิดเขาจะผ
อ๋อ
ลักลง
ครับผม ครับผม
ด่านปิด15 นาฬิกาไงคะ
ก่อนที่จะเข้าไปผมขอกินไส้กรอกกับแม่ค้าก่อนนะ
ค่ะ
โอเคครับผมตามนั้นครับ บรรยากาศช่องจอมนะครับ ที่ชายแดน ไทยกัมพูชานะครับ วันนี้ล่าสุดครับอัปเดตล่าสุดบรรยากาศช่องจอมครับที่ตลาดนะครับ ก็ มีคนแห่มาซื้อของกันเยอะเลย นะครับซื้อของกันเยอะแล้วก็ของก็ ลดด้วยนะได้ยินข่าวว่าของลดเยอะเลยนะครับผมนะ นะครับ คนเยอะมากๆนะครับผมนะ บรรยากาศดูครับ คนเยอะนะครับแล้วก็ได้ยินข่าวว่าลดราคานะครับซื้อขายกัน ลดราคานะครับ อย่างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเดินนะครับเดินให้ทั่วๆนะครับผมนะ ของเยอะเลยนะที่ตลาดช่องจอมนะครับ วันนี้เป็นมันมีแบบ คึกคักเป็นพิเศษเลยนะแบบว่ากลายเป็นการค้าการตลาดนี่มีคนอย่างเยอะเลยนะคนที่เขามาเดินซื้อของกันเยอะมากๆนะครับช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าก็ขายของดีกันอยู่นะครับ นี่ อันนี้คือภายในที่ในตลาดช่องจอมนะครับที่เขาเดินซื้อขายกันวันนี้คนเยอะนะ คนเยอะครับคนเยอะจริงๆนะครับคนเยอะมากๆไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็จะมีแต่คนนะ นะครับช่วงนี้เล่เข้ามาครับผมนะครับช่วงนี้ก็คือ ลดนะครับ ลดล้างสต็อกเลยนะครับ กับสถานการณ์ บรรยากาศ ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ถือว่าก็ค้าขาย โอ้คนเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าต่างๆนะครับ จริงๆนะวันนี้คนเยอะมากๆเพราะว่าตามหลักที่ผมเคยมานะ คือมันจะไม่เยอะขนาดนี้จริงๆนะอันนี้คือเรื่องจริง แต่วันนี้เยอะมากๆเยอะเป็นพิเศษ คนเดินซื้อของเยอะมากๆเลยช่วงนี้ คึกคักครับคึกคัก นะครับ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าที่กัมพูชานะครับ ของลดเยอะนะครับลดหลายเท่าเลยนี่เห็นไหมอย่างจะเป็นชั้นกางเกงนะแต่ก่อนกางเกงเนี่ยแต่ตัวนั้นผมเคยซื้อนะ280อย่างเงี้ย เหลือลด160ราคาลดครึ่งต่อครึ่งเลย นะครับใครที่อยากจะเข้ามาที่ตลาด ช่องจอมนะครับมาได้เลยเด้อด่วนๆเลยนะครับผมนะด่วนๆเลยเด้อ ด่วนๆเลยช่วงนี้กางเกง ลดหมดนะครับ นี่คนเยอะคึกคักครับ ช่วงนี้ของลดนะครับผมนะลดเยอะเลยครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ นะครับ ที่ตลาดช่องจอมนะครับผมนะ คนเยอะจริงๆนะครับ เยอะมากๆเยอะเป็นพิเศษเลยครับผมช่วงนี้ถ้าใคร อยากจะซื้อของใช้ของอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับ สุดจริง ๆครับ เห็นเมื่อกี้เห็นหลายคันแล้วขนไปเต็มกระบะเลยครับผม
400บ่ได้บอก บ่ได้เลยค่ะ อันนี้300ถ้วน อันนี้แหละจ้ะ
คนเยอะนะครับ วันนี้คนเยอะเป็นพิเศษเลย เดินไปทางไหนก็มีแต่คนครับ วันนี้
ที่ไปยังที่ยังกันก่อนหลังเรียกทุกด้านนะเอาเดี๋ยว
คนเฒ่าคนแก่ก็มาซื้อกันเยอะเลยนะครับ เพราะว่าของลดล้างสต็อกเยอะเลยเยอะเลยมากๆเยอะคือมันเยอะครึ่งต่อครึ่งนะครับเยอะครึ่งต่อครึ่งเลย เนี่ย รองเท้า คู่ละ100เดียวเอง
ขายสีดำนี่ก็สวยเนาะ
150ก็จะเอาสองคู่
ไปเอ้ยหนูขาดคนแค่นี้พอแล้ว คนเยอะแค่นี้ไม่ได้ค่ะ
แล้วตามร้านต่างๆนะครับก็ปิดไปเยอะนะก็เปิดเป็นบางร้านนะครับเปิดเป็นบางร้านเนี่ยคือไปทางไหนก็มีแต่คนนะครับวันนี้คือไปมองไปทางไหนมีแต่คนคนเยอะมากๆเยอะสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านทางตรงหรือจะเป็นทางด้านขวาผมนะ ผมขอไปทางตรงก่อน นะ คนเยอะ
อันนี้แต่ถึงก่อนนะของเจ้าเลย เจ้านี้20 บาทนะ
จ้าเหมือนกันหมดเหมือนกันหมด5 อัน 100 5 อัน 100ไม่ได้ค่ะลดแล้ว
คนเยอะคึกครื้นครับ วันนี้คนเยอะเป็นพิเศษเพราะว่า ผมมาแต่ละครั้งเนี่ยจะไม่เยอะขนาดนี้ นะ กระทั่งที่ว่าเป็นวันหยุดด้วย
มีรองเท้าไหมพี่ตัวละ100ค่ะ คู่ละ180นะคะ
พอค้ากันกระดาษกาวอ่ะ
บ่ได้ กระเป๋าครับ คือเอาตรงๆนะลดเลยแต่ก่อนนี่กระเป๋าผมเคยซื้อเนี่ยอยู่ประมาณ ใบละ400-500นะนี่เหลืออยู่200นะครับ สุดจริงครับอ่ะ แต่ว่าผมก็ต้องเลือกสักใบแหละ นะ เดี๋ยวค่อยมาดูกระเป๋าดีกว่า โอ้คนเยอะคนเฒ่าคนแก่กันหลายครับคุณ นี่หอดหลวงพ่อ เยอะเลยครับ ออกมาด้านนอกแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ คึกคืนครับผมนะครับวันนี้คนมาที่ตลาดช่องจอมนะครับคึกคืนมากๆนะครับดู เทิงผู้เฒ่ากะหอบ โอ้ เอาไปไว้ปูนางหมดยัย
จ้า
โอ้คืออยู่ครับ ปาดพ่อไง แบกกันเนาะ โอ้ของแท้ตัวนี้ คุณนะ ไม่ว่าจะเป็นตามร้านต่างๆนะขายดีทุกร้านเลยนะ จริงๆจะไปซ้ายจะไปขวาเนี่ยขายดีทุกร้านเลยผู้เฒ่านี่คึกคืนคัก นะครับ คึกคืนมากๆวันนี้ตลาดนะครับ สุดๆนะพี่นะ
คนเยอะเลย
สุดเยอะจริงๆนะครับ บรรยากาศกับชายแดน กัมพูชากับไทยเนาะ กลายเป็นขายของดีซะละ
อืม
นะครับ บรรยากาศคือแบบคนมาเยอะสุดๆเท่าที่เคยเจอมาเลย นะครับ จน แม่ค้าพ่อค้าจนเขาอึ้งเลยนะวันนี้ ตั้งแต่มีสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ดูทางนู้น โอ้คนเยอะโอ้ยยางกันไปแถว รถจอดเต็มครับ จอดเต็มแต่ก่อนมาอย่างนี้ไม่ได้จอดเต็มขนาดนี้ ได้ละแบกได้เลย เป็นคนเต็มรถกระบะแล้วบอกเขาเบิ้งส่งแล้ว
ไปตังไปย่างไป
คนหลายค่ะคนหลายค่ะหลายค่ะขอแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้คนมาเที่ยวมาจับใจกันซื้อของอะไรครับผม เนาะ เดี๋ยวยิ่งข่าวว่าลดล้างสต็อกบางอย่างคักเลยครับ ลดล้างสต็อกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาลดหมดเลยนะ เขาลดหมดเลยแทบจะทุนคืนด้วยซ้ำ
อานากุลอานาโอ้ย
ราคาก็ลดโอ้ราคาล
จ้าลดได้บ้าง
ดราคาเหรอช่วงนี้
ค่ะ ลดทั้งหมดเลยจาก199เนี่ย
เหลือ
150 บาท
ช่วงนี้เห็นลดทุกร้านเลยนะครับผมนะ
ค่ะลดทุกร้านค่ะเพราะว่าขายของไม่เคยได้เป็นเดือนแล้ว
ครับผม
เนี่ยเพิ่งได้ 2-3 วันนี้เอง
ยิ่งมาเจอสถานการณ์แบบนี้ด้วยเนาะ
ค่ะเป็นเดือนเดือนขายไม่เคยได้
เดือนแล้วไม่ค่อยได้นะก็ต้องลดเนาะ
ไม่เคยได้สักบาทเลย เนี่ยช่วงนี้ก็พวกนี้ลูกค้าก็เลยแบบลดราคาทุกอย่างเลย
นะครับ ครับผมครับผม นะมาเลยนะครับผมนะทุกคนนะที่ตลาดช่องจอมนะครับ มาได้เลยนะครับที่ตลาดช่องจอมนะครับช่วงนี้ลดราคา กันเยอะแล้วก็ผู้คนจับจ่าย
ลดจนแบบกางเกงหลวมหมดแล้วครับเนี่ย
ลดหมดเลยครับผม
ลด ครับผมลดจนไม่มีอะไรจะเหลือแล้วครับ
โอ้โห ไม่เหลือแล้ว
เนี่ย160เหลือ 100 ช่วยโฆษณาหน่อยครับ
เหลือ 100 โอเคครับผมนะครับ
ตลาดเปิดนะไม่ปิดตลาดเปิดไม่ปิด
เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ไทยกัมพูชาเราดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับผม
ตอนนี้ดีขึ้น แต่ด่านปิดแต่ตรงนี้เขาไม่ปิดนะครับตลาดช่วย
ด่านปิด อ๋อ
ก็พวกนักข่าวแหละเขามาคนถึงมาหน่อยอ่ะ
ครับ ครับผม
เป็นเดือนแล้วลุงไม่เคยได้สักบาทเนี่ยเพิ่งจะขายได้ 3-4 วันอ่ะ
โอเค
แต่มันลดไงเธอลดแบบเยอะแยะเข้าทุนมั่งกำไรมั่งใช่มัน
ครับ แสดงว่าร้านต่างๆก็คือปิดไปหมดแล้วหรือยังไงไม่ได้ปิดใช่ไหมครับอ๋อ
ไม่ปิดครับ ครับก็เปิดขายอย่างนี้นะครับแต่ที่เขาลงไปก็ขึ้นมาไม่ได้ก็ไม่ได้เปิดร้าน
ครับผม อ๋อครับผมโอเคครับผมนะที่ตลาดช่องจอมนะยังก็คือพูดง่ายๆยังเปิดอยู่
ครับผม ครับ เปิดตลาดเปิดไม่มีปิด
เปิดปกติ เปิดตามปกติเลยครับผมได้ครับอย่าคิดว่ามีสถานการณ์ไทยกัมพูชาคนไม่กล้าเข้ามากันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็เปิดครับ
เปิดเหมือนเดิมเนาะ
เพราะตอนแรกเขาคิดว่าตลาดปิดแต่ที่ไหนด่านปิด
ครับ ด่านปิด
ด่านอีก 3-4 กิโลไอ้ตรงนี้ตลาดไม่ปิดครับ
ครับผม
มาเนี่ยของถูกๆทั้งนั้นเลยลูก
โอเค ใช่ครับผมลดราคาลดครับที่ร้าน
ครับผมเนี่ย ใช่ครับเนี่ย80 บาทก็ได้ครับเลือกไปเลยครับ
<laughs> อยากไปลดเหลือ 80 บาทแล้ว
80 80 80
80 บาทเลยพี่นะ
ครับผม
ครับผม
สวยสวยสวย
เมื่อกี้โมโหคุณป้าเนี่ย90ไม่เอาเนี่ยแกไปไหนแล้วเอา80 บาทเนี่ยไปไหนคุณป้า
<laughs> 80 บาทเอา ลดจริงๆลดจริงๆลดจริงๆ
ลดจริงๆครับ ไม่ลดไม่มีกิน
เอาครับผมจัดไปครับเป็นบอกว่าขายของไม่ได้นานแล้วนะ
ใช่ครับ
โอเคครับผม
ครับ
มาที่เลยนะครับผมนะที่ตลาดช่องจอมยังเปิดเป็นปกตินะ
ไม่ปิดครับ
ยังเปิดเป็นปกตินะครับใครที่จะมา ใช้จ่ายมาเสียตังค์ได้เลย ตังค์ใครยังเหลืออยู่มาเสียตังค์ได้เลย นะ เพราะว่าช่วงนี้นักข่าวเขาก็มากันเยอะนะครับมาสอบถามกันเยอะว่าที่ตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะแต่วันนี้คึกคืนเป็นผิดปกติเลย วันนี้คนเยอะนะครับคนเยอะ คนเยอะทั้งแม่ค้าก็คึกคืนด้วย นะครับ คึกคืนกันเลย
ตังกลับบ้านจ้า
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านประดับยนต์เนาะร้านประดับยนต์ เกี่ยวกับเรื่องร้านประดับยนต์ของแต่งรถต่างๆนะครับ ครับผม มีทุกอย่างครับรถล้างสต็อกหมดทั้งจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้า ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่คุณพี่เขาพูดนะครับ เมื่อกี้เนาะ โอ้ผมเดินจนทั่วแล้วเนี่ย วันนี้เพื่อนก็บอกว่าคนเยอะเป็นพิเศษ
ถั่วกระสอบเท่าไหร่
ครับ อย่างไฟอ่อนๆนะใจเย็นๆครับมันเสียบ
คือเราทำเองเอ้ากลายเป็น ยายว่าจะแพ้ฟิตอย่างนี้ แก้วนึง ไม่2 ถ้วย 50เอาเท่าไหร่ ผสมได้
นี่หามไหม
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
นั่นน่ะ
คนขาย อันมาเป็นป้าย บ้านนะจ๊ะ เอาไว้เรียกบางใบเอาจ้า
เอามาเลยนี่จะเอาตัว
เออเนาะ
ทางนี้ก็เอามาเหมือนกัน
เออ
หมดเลย
ได้แล้ว100 บาท ครับ
ก็เป็นคนขยัน